เฮ้เฮ้เฮ้สวัสดีครับ ตอนนี้มาดูกับผม Has Game บางปอนนะครับ วันนี้เราจะมา Reaction นั่นก็คือ Poppy Playtime Chapter ที่ 4 นั่นเองนะ Safe Haven นั่นเอง นี่ก็คือเป็นตัวอย่าง gameplay โอ้โหรอมานานเลยครับ สุดท้ายก็มาจนได้นะครับ มาตั้งแต่ประมาณตี 2เที่ยงคืนนะ แล้วก็ตอนนั้นผมก็นอนนอนอยู่ครับ แล้วก็ตื่นแต่เช้ามาครับนี่ครับ โอ้โห นี่ครับ ตัวอย่างมาแล้วครับ หน้าปกก็น่าสนใจครับว่าตัวละครใหม่นี้เป็นตัวละครโดวี่ the Dollman ครับ คือเขาบอกไปตั้งนานแล้ว ไปไม่รอช้าครับจะเป็นยังไงไปชมกันได้เลยมา ความยาวของคลิปนี้ประมาณ 2 นาทีนะครับ 2 นาทีใช่ไหม <laughs> ไป 3 2 1 ไป เดี๋ยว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 มา ดูสิ อุ้ย เปิดมาอะไรเร็วๆวะ เฮ้ย โดย เฮ้ย เฮ้ย อะไรหยดวะ เฮ้ย อะไรวะมันดินน้ำมันหยดน่ะ เออ นี่ครับ ตัวละครตัวร้ายก็คือโดวี่ครับ เฮ้ย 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 อะไร อะไรเอ้ย โอ้โห มาเป็นดิน น้ำมันหยดเลยครับ
Down here, it's not like anything you've seen above. It's hell.
มีเสียงป๊อปปี้ โอ้โห พื้นที่ใหม่ครับดูดิ พื้นที่ชั้น ลึก
Playtime wanted it to be.
โอ้โหสุดๆเลย นี่ครับประตูปิดอยู่นะ
Now what's this?
เฮ้ย The Doctor The Doctor โอ้โห
They call him the Doctor.
โอ้โห The Doctor ครับ
He works with the prototype.
เฮ้ยเฮ้ยศพของใครวะเฮ้ย
He commands everything down here.
คุณพระช่วย เฮ้ยอย่านะพี่
Starving us.
Safe Haven เฮ้ยนี่มันตัวใหม่เหรอวะ
Places you can hide.
เฮ้ยยานามิ โอ้ my god
Not from
เฮ้ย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  อะไรวะอยู่ข้างๆ
Something special.
เฮ้ย ป๊อปปี้ เฮ้ย คิสซี่ คิสซี่ล่ะ ว้า
I need to make this right.
ว เฮ้ย โอ้โห โอ้โห เฮ้ย นี่ครับ Nightmare Creature
Let's make a game of you.
โอ้โห มาเป็นตุ๊กตาเลยครับ เฮ้ย คิสซี่รอดเฮ้ย เปียโนดอกรัก
Failed you.
โอ้โห โอ้โห โอ้ย มันพุ่งชาร์จเลย มาแล้วนี่ครับ โอ้โหเป็นน้ำมันสยอง
Hiya there, pal.
ว้าว
Follow me.
เฮ้ย ไม่ใช่ตัวร้ายอย่างนี้เขาช่วยเหลือ เฮ้ย เขาเป็นตัวดี เฮ้ย โอ้ my god Chapter ที่ 4 Safe Haven มาวันที่ 30 เดือนนี้นั่นเอง แต่ว่าประเทศไทยมาวันที่ 31 โอ้โห เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจครับโอ้ย โอ้โห น่าสนใจจริงๆ เอาละนะครับ ทีนี้ส่วนต่อไปนั่นก็คือ วิเคราะห์ตัวอย่างนั่นเองนะ ผมก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมไม่ค่อยจะรู้เรื่องไอ้ Poppy Playtime นิดหน่อยนะ เพราะว่าผมก็ฟังคลิปจากช่องพี่บิมซ่า 203 นั่นเองนะ เพราะว่าแล้วก็ฟังเกี่ยวกับทฤษฎีนั่นเองนะ ไป คือเปิดฉากมาก็คือจะเป็นพื้นที่ใหม่เป็นพื้นที่ที่ลึก แล้วก็จะมีไอ้ดินน้ำมันหยดลงมา ก็นั่นแหละครับ มันก็คือของโดวิดเดอะโดแมนครับ นี่ แล้วก็ตัดไปที่สถานที่ที่โอ้โห นี่ครับ นี่แล้วก็เป็นชั้นใต้ล่างครับ แล้วก็นี่ครับ gameplay แล้วก็เป็นห้องที่มีแก๊สสีแดงครับ ต้องใส่หน้ากากอันนี้นี่ครับ มีควันสีแดงด้วย โอ้โห แล้วประตูก็ปิดตัวลงไปครับ แล้วก็จะมีจอทีวีครับ นี่มันมีดวงตาครับ เออเว้ย เป็นดวงตาของฮาร์รี่ซอเยอร์ครับ อันนี้พื้นที่ผมเคยเห็นในตัวอย่างแรกแล้วครับ ตัวอย่างที่2แล้วก็ อันนี้ไม่รู้ว่าพื้นที่ไหน และอันนี้ครับ นั่นก็คือศพของใครสักคนน่าจะเป็นหนึ่งในพนักงานครับ ที่เหตุการณ์ The Hour of Joy นั่นเองนะ แล้วก็เขาเอาแก๊ปแพ็คถุงมือใหม่ครับ นี่ แล้วก็หลังจากนั้นครับก็ไปเดิน แล้วก็เจอยานาบี้ โอ้โห ยานาบี้ที่แบบว่าไซส์ใหญ่ แล้วก็จะเป็นรูปวาด Safe Haven แต่มันเป็นรูป Smiling Creature จริงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่ามันวาดก็จะเหมือนกันเลยครับของ Smiling Creature ครับ แล้วก็ใช้ถุงมือแล้วก็ไปโหนไปข้าม และนี่ครับตัวยานาบี้ครับ ผมคิดว่ายานาบี้ไซส์เท่าผู้เล่น แต่ว่าตอนนี้ไซส์มันใหญ่เลยนะ โอ้โห บอกเลยว่าตัวยานาบี้นี่โคตรจะใหญ่เลย แล้วก็โอ้โหแอบไว้ก่อนนะ นี่ อันนี้ผมเคยเห็นในภาพ teaser ใน Steam แล้ว และนี่ครับ The Doctor แล้วก็ที่ข้างๆก็คือจะเป็นเหมือนน่าจะเป็นลูกน้องของด็อกเตอร์ฮาร์รี่ซอเยอร์ซะมากกว่า อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน แล้วก็ภาพไปตัดที่โอ้โหทำให้หลายคนครับ ต้อง hype สุดๆเลย ตอนนี้นะครับ คิสซี่มิสซี่รอดแล้วครับ มันยังไม่ตายด้วย โอ้โห โอ้โห อย่างที่เราทราบกันดีว่าใน chapter 3 ในตอนจบของ game นะครับ ป๊อปปี้กับผู้เล่นได้ทำการลงไปชั้นล่างแล้วก็ส่วนคิสซี่แล้วก็ลงตามทีหลังนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับคิสซี่มิสซี่ได้ถูกตัวอะไรบางอย่างครับ จัดการคิสซี่มิสซี่แล้วก็กรีดร้องครับ แล้วก็ตอนแรกผมคิดว่าเฮ้ยไอคิสซี่มิสซี่เนี่ยมันโดนฆ่าตายเลยมั้งโอ้โหได้อยู่กับป๊อปปี้แต่ถ้าว่ามันยังไม่ตายครับ โอ้โห คิสซี่นี่ก็รอดสักทีครับ มันน่าจะถูกลักพาตัวซะมากกว่าครับ แล้วก็คิสซี่มิสซี่เนี่ยเหมือนจะโดนมัดเนาะ เออเว้ยเหมือนโดนมัด แล้วก็ตัดไปที่ตอนเล่น game โอ้โห ด้านล่างเป็นไฟช็อต แล้วก็นี่ครับลูกน้องของด็อกเตอร์ โอ้โห ดูสิ ให้ทำการส่องไฟฉายให้เหมือน อารมณ์เหมือนกับมิสดีไลท์นั่นเองนะเออ แล้วก็นี่ครับเหล่า Nightmare Creature ทำการส่อง แล้วก็นี่คือศพโอ้โห นี่คือศพที่ก็ไม่แปลกใจครับว่า chapter นี้เป็น chapter ที่มืดมนที่สุดเลย แล้วก็เป็นประตูครับ น่าจะมีอะไรโผล่ก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่ครับ น่ารักไหมล่ะ นี่ครับคิสซิมิซี่ โอ้โหกำลังจะเปิดประตูอยู่ครับนี่ แล้วก็เป็นโนซอรัสพุ่งชาร์จมา เออ และก็อะไรอีกไหมไม่มี นี่ครับ โอ้โหไฟช็อตเลยครับ โอ้โหบาบ้าช็อปพุ่งชาร์จ แล้วก็ไอ้ยานาบี้แม่งมันวิ่งพุ่งชาร์จเหมือนกัน โอ้โห บอกเลยว่าน่ากลัวมาก น่าจะเป็นหนึ่งในฉากที่ไล่ล่าก็ได้มั้ง แล้วก็ข้างๆจะเป็นดวงตาในทีวี และในช็อตสุดท้ายครับ โอ้โห นี่ดูนะ แล้วก็เป็นดินน้ำมันของโดวี่เดอะโดแมนทำการหยดลงมาหยดหยดมา แล้วก็เปลี่ยนเป็นรูปร่างนี่ครับ โอ้โห เป็นไงครับเห็นครั้งนี้ก็ตกใจ เฮ้ยมันน่ากลัวยังไงวะ แต่ที่ตกใจกว่านั้นก็คือ ตัวโดวี่เนี่ยเขาเป็นมิตรกับผู้เล่นครับ เขาไม่ได้เป็นพิษภัยด้วย เฮ้ย เออ อันนี้ก็แปลกใจเหมือนกันนะ เออ ผมก็สงสัยก็ว่า เฮ้ย ไอตัวนี้เป็นตัวร้ายหลักหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ มันอาจจะเป็นตัวดีก็ได้ครับ และตัวร้ายหลักที่แท้จริงล่ะ มันอาจจะเป็น The Doctor ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ เออ ก็ใช่ว่าอยู่นะ ก็เป็นตัวร้ายหลักนะ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงครับ ก็มารอตัว game ปล่อยวันที่ 30 เดือนนี้นั่นเองนะ ก็โอเคครับ ก็เก็บไว้เพียงเท่านี้นะครับกับ Reaction กับวิเคราะห์ตัวอย่าง ก็เก็บไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ซึ่งเอาจริงๆผมไม่ได้ทำมาหลายวันนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าผมไม่ค่อยจะว่างเท่าไหร่ครับอ้อไอส่วนของ Five Nights at Freddy's Sister Location นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะกลับมาแล้วครับ ตอนนี้ก็ตัดต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เอามาลงนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ฝูง bye bye นะครับ